สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บิววีออส มือ2นะครับพบกับผมบิวเพชรยนต์นะฮะวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมารับชมนะครับ Toyota Vios นะครับ 1.5e ปี 2018 นะครับคุณผู้ชมครับคันนี้นะฮะ Vios นะครับตัว E นะฮะทะเบียน 6937 คันนี้นะครับเป็นคันสุดท้ายของบริษัทเพชรยนต์ที่มีเลขไมล์หลักหมื่นนะครับปี 2018 เนี่ยเลขไมล์หลักหมื่นคันนี้คันสุดท้ายแล้วสีบรอนเงินนะครับเป็นสีบรอนเงินคันสุดท้ายที่ไมล์หลักหมื่นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าได้พลาดนะคลิปนี้ที่จะรับชมให้จบว่ารายละเอียดตัวรถเป็นยังไงน่าสนใจคุ้มไหมกับค่าเงินของคุณผู้ชมที่จะต้องจ่ายซื้อรถคันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้คุณผู้ชมรับชมกันสภาพตัวรถนะครับรถคันนี้นะฮะคุณผู้ชมไมล์ 97,000 โลนะครับราคานะครับเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ 365,000 บาทนะครับ 1.5e ปี 2018 รถแค่ 5 ปีนะครับรถแค่ 5 ปีเท่านั้นนะครับเลขไมล์ 97,000 เนี่ยเฉลี่ยแล้วปีหนึ่งเนี่ยวิ่งไม่ถึง 20,000 โลเลยนะครับเป็นการใช้งานที่น้อยมากๆนะครับเฉลี่ยต่อเดือนนะครับเดือนละประมาณ 1,400 โลนะฮะเดือนหนึ่งประมาณ 1,400 โลนะครับวิ่งไปกลับกรุงเทพเชียงใหม่ครบแล้วนะครับวิ่งไปกลับกรุงเทพเชียงใหม่ครบเรียบร้อยแล้วสำหรับการใช้งานทั่วไปของตัวรถคันนี้นะฮะเป็นรถหน่วยงานมือเดียวด้วยมือเดียวจากป้ายแดงนะครับ มาเป็นมือเดียวจากป้ายแดงแบบนี้เลยสภาพแบบสวยเนียนกริบนะฮะไมล์น้อยๆหายากแล้วนะ Vios ไมล์น้อยๆนะครับก็ลองรับชมดูนะครับเผื่อถูกใจนะฮะก็จะได้ติดต่อกันเข้ามานะครับฝากกดติดตามด้วยนะฮะช่อง บิววีออส มือ2นะครับจะได้ไม่พลาดรถ Vios สวยๆทุกคันนะฮะของบริษัทเพชรยนต์เนี่ยผมจะนำ Vios หรือยาริสนะฮะรวมไว้ในช่องนี้ให้หมดเลยนะครับเรียกว่าไม่ต้องมาเดินช้อปปิ้งเองนะครับแค่กด YouTube ดูช่องผมเนี่ยเห็นหมดเลย Vios ที่มีในบริษัทนะครับเดี๋ยวมาชมนะฮะไฟหน้าของ Vios ตัว E นะครับเป็นฮาโลเจนแบบนี้นะครับ multi reflector นะครับก็โคมไฟนะฮะจะประกอบไปด้วยไฟหรี่นะครับไฟหลักนะฮะไฟสูงแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเขาเรียกว่า multi reflector นะครับคุณผู้ชมด้านล่างนะครับ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับ 1.5 ตัว E นะครับตัว E เนี่ยจะมีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้แล้วไล่ตั้งแต่ตัว E ขึ้นไปนะครับมีไฟตัดหมอกติดมาให้หมดเลยนะครับแต่ไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับยังเป็นหลอดไส้อยู่ยังเป็นฮาโลเจนอยู่นะครับส่วนตัว J เนี่ยจะไม่มีเลยนะฮะตัว J ที่เป็นตัวเริ่มต้นนะจะไม่มีเลยนะฮะตัว E เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ตัวกลางแล้วนะฮะไม่ใช่ตัวเริ่มต้นนะเป็นตัวกลางนะครับเป็นรุ่นกลางๆที่ออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยก็จัดมาให้เต็มในระดับหนึ่งนะฮะเรียกว่าเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันของเราอย่างแน่นอนนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะฮะรหัสเครื่องยนต์คือ 2NRFBE นะฮะ ใช่น่าจะใช่ FBE ถูกต้องนะครับนึกอยู่ว่าถูกหรือเปล่านะฮะ FBE นะครับเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะฮะขนาดเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี E85 ได้เรียบร้อยแล้วนะฮะเครื่องยนต์ตัวนี้ก็เรียกว่า ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะจะวิ่งในเมืองหรือต่างจังหวัดนะครับโดยเครื่องยนต์ที่เป็น108แรงม้านะครับกับอีกแรงบิด109นิวตันเมตรนะครับเพียงพอการใช้งานแน่นอนนะครับกันชนด้านหน้าเป็น piano black แบบนี้นะครับหรือสีดำเงาที่เราเรียกกันนั่นเองนะครับสวยงามเลยรูปโฉมก็คือสปอร์ตมากกว่า Vios Gen 3 โฉมแรกอยู่แล้วนะอันนี้เป็น Gen 3 โฉมที่2นะเป็นตัว Minor Change นะฮะตรงนี้ก็สวยงามนะผิวพรรณตัวรถไม่มีปัญหาอะไรนะครับผิวพรรณตัวรถเรียบเนียนนะครับฝากระโปรงไม่มีรอยสะเก็ดหงสะเก็ดหินให้เห็นนะครับตรงนี้ก็มีการเก็บงานมาบ้างนะฮะอันนี้ก็ต้องพูดตามตรงนะครับในเรื่องของกันชนด้านหน้าที่เป็นรอยสะเก็ดหินอะไรพวกนี้นะครับหรือฝากระโปรงด้านหน้านะฮะจะต้องมีเก็บริ้วรอยมาบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ไม่มีโป๊สีหนาแน่นอนนะครับเนี่ยแก้มเดิมๆนะครับแก้มเดิมๆบางๆแบบนี้เลยเคาะไปเสียงดังก้องๆอย่างนี้นะฮะตะเข็บนะฮะตะเข็บรอยต่อนะครับระหว่างแก้มกับตัวกันชนเนี่ยก็แน่สนิทติดกันปกติดีนะครับสวยงามเลยล้อแม็กคุณผู้ชมแม็กเนี่ยยังเป็นแม็กเดิมอยู่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมานะครับเป็นแม็กรมดำปัดเงา4รูนะครับ8ก้านนะฮะเดิมๆจากโรงงานนะครับดิสเบรกคู่หน้าหลังเป็นดรัมเบรกนะฮะระบบเบรก ABS นะครับเสริมแรงเบรก BA นะฮะกระจายแรงเบรก EBD มีให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆนะอย่างเช่นVSC นะครับการลื่นการถลายนะฮะ Traction Control ล้อการล้อหมุนฟรีก็มีติดตั้งมาให้ครบถ้วนใน Toyota Vios 1.5 ตัว E เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็สบายใจได้ในเรื่องของ ความปลอดภัยต่างๆนะครับตัวปียางนะครับเป็นยางอะไรผมไม่แน่ใจนะพอดีว่าฝุ่นมันบังหน้ายางไปนะฮะแต่รหัสยางเนี่ยนะครับเป็น 185/60 R15 นะครับแล้วก็ปียางเป็นตัวปียางของปี 21 นะครับปียางปี 21 นะฮะตรงนี้ก็ถือว่ายังพอใช้งานได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะเบ้าโช้คซุ้มล้อนะครับตรงนี้อาจจะมืดนิดนึงนะคุณผู้ชมอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะแต่ผมก็จะพยายามรีวิวให้เห็นกันพอสมควรนะครับเบื้องต้นก็คือตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆคงสภาพเดิมนะครับเบ้าโช้คนะครับมีสีมาร์กโรงงานยังอยู่ครบถ้วนอยู่นะครับเบ้าโช้คเดิมๆซุ้มล้อเดิมๆไม่มีปัญหาอะไรนะครับไล่มาที่เหลี่ยมสันตัวรถฝั่งซ้ายนะครับฝั่งคนนั่งนะครับก็ไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มอะไรนะเนี่ยดูผ่านกล้องนะครับไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มอะไรสีเนี่ยเวลาสะท้อนกับเงาตัวรถข้างหลังเนี่ยไม่เป็นคลื่นนะครับสีไม่ได้มีการทำสีอะไรมาหนักหนาอะไรพวกนี้นะครับตรงนี้ก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับไล่มาที่กระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัวรถสีอะไรก็แล้วแต่กระจกมองข้างของ Vios เนี่ยจะเป็นสีนั้นนะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างพร้อมกับปรับและพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องของฟังก์ชันการพับและเก็บ ไฟฟ้านะฮะกระจกบานหน้าบังลมด้านหน้านะครับเป็นกระจกธรรมดานะครับยังไม่ใช่ acoustic glass นะครับหรือกระจกที่ซับแรง ซับเสียงนะครับตรงนี้ก็ตัว E เนี่ยยังไม่ใช่กระจก นิรภัยแบบนั้นนะครับแต่เป็นกระจกเดิมแท้โตโยต้าแน่นอน นะครับกระจกเดิมแท้นะฮะไม่ได้มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาทางบริษัทเพชรยนต์นะครับคุณผู้ชมรับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะครับโครงสร้างของรถทุกคันของบริษัทเพชรยนต์นะฮะต้องเป็นเกรด A นะครับนั่นคือไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับไมล์ก็เป็นไมล์เดิมนะครับ 97,000 นะครับไมล์ตรวจสอบศูนย์ได้เลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรเดิมแท้โตโยต้านะครับมี auto alarm สัญญาณการขโมยตัว J เนี่ยไม่มีนะครับตัวนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเบาะภายในนะครับ Vios นะครับเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับตรงกลางก็ ตกแต่งด้วยลายกราฟิกยาวไปถึงด้านบนเลย นะครับถือว่าสวยงามเลยนะในเรื่องของผิวพรรณนะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟดู เห็นมากขึ้นนะโอเคนะครับเบาะผ้าสวยๆเดิมๆสะอาดสะอาดเป็นผ้าเดิมโรงงานไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับคอนโซลคือสวยเดิมหมดเลยนะครับงดงามเลยคันนี้คุณผู้ชมใครกำลังหา Vios อยู่นะครับผมแนะนำเลยนะคันนี้ไมล์น้อยๆนะครับหัวน็อตแก้มเดิมๆเลย นะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมานะครับเดิมๆทุกจุดหัวน็อตประตูต่างๆนะครับคงสภาพเดิมนะครับเนี่ยพวกชายล่างอะไรต่างๆนะฮะ เพจนะครับก็เป็นเพจเดิมของเขานะครับไม่ได้ลอกไม่ได้ถลอกอะไรปี 18 แท้ๆนะฮะไม่ใช่ปี 17.18 นะครับเป็นปี 18 แท้ๆเลยคันนี้นะครับหัวน็อตเดิมๆหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับหัวน็อตประตูนะฮะรถโครงสร้างเดิมคุณผู้ชมเพชรยนต์นะครับรับประกันโครงสร้างทุกกรณีนะฮะถ้าไปเจอเนี่ยว่ามีจริงๆนะจริงๆไม่เคยมีใครเจอนะฮะมันไม่เคยมีนะฮะก็ถ้าเจอจริงๆนะครับบริษัทเพชรยนต์เนี่ยซื้อคืน 100% นะคุณผู้ชมถ้าเกิดโครงสร้างไม่เดิมนะครับรถไม่เดิมแท้มีการชนหนักมานะครับ ซื้อคืน 100% เลยนะครับตรงนี้เป็นถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆนะเขาถือว่าเป็นข้อผิดพลาดของฝ่ายจัดซื้อเลยนะครับซึ่งเพชรยนต์เนี่ยเปิดมา 23 ปีนะครับไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลยนะครับเจ้าของเองนะฮะก็เป็นนายกสมาคมด้วยนะครับตรงนี้ก็สบายใจขึ้นอีก 2 ชั้นได้เลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวมาดูกันต่อในเรื่องของด้านท้ายนะฮะด้านท้ายผิวพรรณต่างๆครับสวยเดิมนะครับไฟท้ายเป็น LED นะครับโคมสวยใส ไม่มีรอยแตกระงาอะไรนะฮะกันชนท้ายแนบสนิทติดกันดีนะครับ เรียบเนียนแก้มก็เดิมๆนะครับเนี่ยเคาะได้ เดิมๆหมดเลยนะฮะแก้มคิ้วไฟท้ายที่เป็นโครเมียมนะครับคิ้วฝากระโปรงยังเป็นสีเดียวกับตัวรถอยู่นะครับยังไม่ใช่ตัว S นะฮะตัว S เนี่ยคิ้วฝากระโปรงก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับก็จะมีข้อแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆสำหรับตัว Vios นะครับไม่ได้แตกต่างกันมากมายนักระหว่างตัว E หรือตัว G เนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากมายนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้แล้ว 2 จุดนะครับสำหรับตัว E เซ็นเซอร์กะระยะถอยนะครับสัญญาณเตือนนะครับตรงนี้ก็มีติดตั้งมาให้นะครับเพื่อที่จะ เวลาคุณผู้หญิงถอยนะใครที่ถอยไม่แม่นยำนะครับตัวนี้ก็ช่วยเพิ่มเติมได้นะครับทะเบียนก็ตามนี้เลยได้ทะเบียนนี้กันไปใช้งานนะครับไฟทับทิมมีให้หมดเลยโลโก้ต่างๆนะครับ Vios นะครับ Toyota หรือตัว E ติดตั้งไว้ครบถ้วนไม่หลุดไม่ลอกไม่ถลอกอะไรทั้งสิ้นเดี๋ยวมาดูโครงสร้างด้านหลังกันต่อเลย นะครับโครงสร้างด้านหลังคุณผู้ชม นี่ไล่ที่หัวน็อตนะครับหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับ นะครับหัวน็อตเดิมหมดเลยเหลี่ยมสันเนี่ยคมๆแบบนี้นะครับซีลด้านข้างเอาเล็บจิกเข้าเห็นไหมเป็นรอยเล็บเลยนะครับตรงนี้ก็คือโครงสร้างเดิมๆเนี่ย ฝากระโปรงเนี่ยไล่เคาะไปได้เลยฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอน 100% คานด้านหลัง คานเดิมตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆทุกจุด นะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับตามที่ผมแจ้งไปนะแต่นะมันเริ่มมืดแล้วนะมองไม่ค่อยจะเห็นนะครับตรงนี้ก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรผมดูให้นะครับ ซีลด้านขวานะครับซีลเดิมนะครับสีขาวๆแบบนี้นะครับแผ่นเหล็กที่เชื่อมมาจากโรงงานก็ติดตั้งอยู่ครบถ้วนนะฮะซีลด้านหลังเนี่ยดูยังไงนะบางคนดูไม่เป็นนะครับซีลเนี่ยจะต้องเป็นสีขาวแบบนี้ถ้ามันเป็นสีเดียวกับตัวรถเนี่ยที่เป็นสีบรอนซ์เงินเนี่ยแปลว่ามีการสาดสีมานั่นหมายถึงว่าอาจจะมีการอุบัติเหตุด้านหลังมานะครับตรงนี้ก็คือเดิมๆหมดเลยทุกจุด นะครับเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบถ้วนต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เนาะผมถ่ายมันเย็นละ6 โมงกว่าแล้วนะครับแต่ผมอยากรีวิวให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับว่ารถสวยๆเนี่ยยังมีอยู่นะยังไม่ติดจองนะครับตรงนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ไม่นานด้วยคันนี้เรียกว่าจะเป็นคันล่าสุดของ Vios ปี18 สีบรอนซ์เงินของบริษัทรถยนต์เลยคันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่ สวยงามน่าใช้นะครับสำหรับใครที่หาอยู่แนะนำนะครับกระจกหลังมีไล่ฝ้านะเป็นเดิมแท้โตโยต้านะครับมีเบรกดวงที่3นะครับเสาอากาศนะฮะแต่เสาอากาศเนี่ยยังไม่เป็น shark fin นะ Vios เนี่ยเรียกว่าไม่มี shark fin ดีกว่าต่อให้เป็นรุ่นท็อปสุดเลยที่เป็นตัว S หรือพวกปี 19 ปี 20 ที่เป็นตัว High นะครับก็ยังไม่ใช่เสาอากาศ shark fin ตรงนี้ก็ ไม่รู้ว่าเขาจะกักไว้ทำไมนะทาง Toyota ผลิตออกมาไม่ยอมใส่ shark fin มาให้แต่มีของตกแต่งนะฮะก็มีใส่เปลี่ยนแทนนะครับเปลี่ยน shark fin แทนอะไรเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับไม่มีปัญหาอะไรเหลี่ยมสันด้านขวานะครับคมชัดนะครับผิวพรรณ เนียนดีนะครับไม่มีรอยไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มอะไรนะครับผิวพรรณสวยงาม นะครับตรงนี้ก็สบายใจได้ในเรื่องของ การซื้อรถกับบริษัทรถยนต์นะครับตรงนี้เดี๋ยวไปดูต่อกันภายในสตาร์ทเครื่องด้วยนะครับกุญแจนะครับเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เป็นบิดสตาร์ทนะครับบิดเข้าไปนะฮะ น้ำมันใกล้หมดแล้วด้วยคันนี้ นะครับเครื่องฟรีสตาร์ทติดง่ายคุณผู้ชมชึ่งเดียวก็ติดนะครับเลขไมล์ตามนี้เลยนะครับ 97,000 โลนะฮะ 97,270 กิโลเมตรนะครับถือว่าใช้งานมาน้อยนะคุณผู้ชมไม่ได้หากันง่ายๆแล้วนะครับรถ Vios ไมล์น้อยๆแบบนี้รถแค่ 5 ปีรถหน่วยงานมือเดียวด้วยนะครับเบาะเป็นเบาะผ้านะตามที่ผมแจ้งไปนะครับยังไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะครับ Vios เนี่ยไม่มีเบาะไฟฟ้านะครับจะมีแต่เบาะที่ปรับมือแบบนี้นะปรับขึ้นลงได้นะฮะสูงต่ำได้สำหรับเบาะคนขับนะครับพวงมาลัยสูงต่ำได้เข้าออกได้นะครับตรงนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะสำหรับใครที่ไม่ถนัดนะครับแผงประตูนะครับเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับนี่ ทั้งอันเลยเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับตกแต่งด้วยสี rose gold นะครับฐานนะตัวฐานเป็นสีดำสีดำเมทัลลิกธรรมดานะครับมือเปิดยังเป็นสีดำอยู่ยังไม่ใช่โครเมียมสำหรับ 1.5 ตัว E นะครับตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างมากมายนะครับเป็นดีไซน์ภายในกันเล็กน้อยเฉยๆนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยยูริเทนนะฮะยังไม่ใช่พวงมาลัยหนังเดิมแท้นะครับเป็นยูริเทนปกติดีแต่มีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้วในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับเนี่ย VSC การลื่นการไหลสิ่งสำคัญเลยนะรถทุกคันเดี๋ยวนี้ต้องมี VSC นะครับเบรก ABS ต้องมีนะฮะ VSC ต้องมี Airbag ต้องมีจบ เรียกว่าเพียงพอกับการใช้งานนะครับเดี๋ยวขึ้นมาดูบนรถกันนิดนึง นะฮะเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงก็เป็น CD FM AM ปกตินะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมานะครับก็ถือว่า ไม่ได้หรูหรานะครับแต่ก็ไม่ได้ด้อยไปว่าไม่มีอะไรฟังเลยนะครับ USB นะฮะตรงนี้AUX ก็เสียบได้นะฮะต่อโทรศัพท์ออกได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรระบบแอร์เป็นระบบอนาล็อกนะครับแอร์ธรรมดานะฮะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเกียร์ออโต้ CVT นะครับหัวเกียร์เป็นยูริเทนนะครับฐานเกียร์เป็นสีดำ metallic สีดำ piano black ดำเงานะครับเป็นเกียร์ CVT แบบขั้นบันได7 speed นะครับเนี่ยเวลาใส่เกียร์ถอยก็จะมีสัญญาณเตือนเนาะนะครับสัญญาณเตือนเกียร์ถอยนะครับเกียร์นะครับเป็น manual ได้นะครับออโต้ได้ manual ได้นะครับตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรสวยงามนะครับสำหรับตัวรถ Vios คุณผู้ชมที่ชอบนะครับติดต่อผมมาได้เลยนะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆเนี่ยคมชัดแน่นอนนะครับพวงมาลัยต่างๆนะฮะโครงสร้างนะฮะให้ความสัมผัสที่ดีนะครับโครงสร้างเนี่ยเดิมๆเลยไล่มาให้ดูนะครับหัวน็อตต่างๆขออภัยเม็ดอาร์คต่างๆนะครับเรียงตัวสวยๆแบบนี้ นะครับโครงสร้างเดิมแท้ 100% คุณผู้ชมรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงนะครับไมล์แค่ 90,000 ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องช่วงลงช่วงล่างนะเวลาซื้อรถมือสองเนี่ยเราจะต้องกังวลเรื่องโครงสร้างแล้วก็เรื่องช่วงล่างกันดีเดี๋ยวผมค่อยมาเก็บนะฮะ แต่ผมจะบอกว่าคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเลขไมล์เนี่ยมัน 97,000 โลเองนะครับและเป็นรถหน่วยงานรถหน่วยงานอย่างที่ผมบอกมันเข้าศูนย์ maintenance ศูนย์มาตลอดตั้งแต่หมื่นโลแรกนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยการเลือกซื้อรถหน่วยงานและซื้อรถกับบริษัทใหญ่ๆอย่างเพชรยนต์นะครับเราได้ดอกเบี้ยถูกคันนี้นะครับผ่อน 6,000 กว่าบาทนะครับถ้าจัดไฟแนนซ์นะครับแบบฟรีดาวน์เลยนะไม่ใช้เงินสักบาทออกรถเนี่ยผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันนะครับเชิญรับชม โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาชมกันต่อในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถแล้วก็ห้องเครื่องกันนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับได้เป็น Duo VVTi นะแน่นอนว่าเป็นเครื่องเสือขออภัยเครื่องนะเครื่องยนต์4สูบแถวเรียงนะครับ108 แรงม้านะครับกับอีก109 นิวตันเมตรตามที่ผมแจ้งไปนะครับรหัสเครื่องยนต์เป็น 2NR FBE นะครับเป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนและประหยัดพลังงานมากๆนะครับอัตราการประหยัด น้ำมันนะครับแหมพูดติดขัดกันนิดนึงต้องขออภัยนะอัตราการประหยัดน้ำมันนะคุณผู้ชมได้ถึงประมาณเกือบ 20 โลลิตรเลยนะครับสำหรับ Vios นะครับ Duo ถือว่า อึดทนมากแล้วก็ประหยัดมากนะครับ 17 18 19 โลต่อลิตรเนี่ยสบายๆเลยนะครับสำหรับ Toyota Vios นะครับในเรื่องของอัตราการเร่งเนี่ยก็เรียกว่าตอบโจทย์นะอาจจะยังไม่เท่ารุ่นพี่อย่าง Altis นะฮะแต่เรียกว่าก็เพียงพอกับการใช้งานนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร สภาพของห้องเครื่องนะครับแห้งเดิมๆเนี่ยไม่มีแบบว่าคราบไหลเยิ้มน้ำมันของเหลวไหลรั่วซึมออกมาให้เห็นเลยนะครับสภาพเดิมเนียนกริบแบบนี้ขออภัยนะคุณผู้ชมมันมืดใช่ไหมเดี๋ยวผมขอ เปิดไฟฉายให้นิดนึง โอเคนะครับเนี่ยสภาพของห้องเครื่องนะครับเดิมๆเลยนะฮะแห้งสนิทนะครับไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันไหลรั่วซึมของเหลวไม่มีให้เห็น นะครับเดิมๆทุกจุด นะดูลำบากกันนิดนึงขออภัยด้วยนะที่มาถ่ายให้ดูตอนนี้นะครับเนี่ยนะฮะเบ้าโช้คเดิมๆนะครับติ๊กเกอร์มอกเหลี่ยมสันนะฮะเดิมๆหมดเลยเม็ดอาร์คตะเข็บนะครับเดิมๆสวยๆนะครับ หัวน็อตแก้มนะครับเดิมนะครับ คานนะครับไล่มาเลย นะฮะไม่คดไม่งอนะครับใครสนใจเนี่ยยังไงติดต่อมานะครับเดี๋ยวกลางวันผมถ่ายคลิปให้ดูแบบส่วนตัวก็ได้ไม่ใช่ปัญหานะครับถ้าสนใจจริงๆนะครับ 085-536-6287 นะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผมเนี่ยเอาไป add ไลน์ได้ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูนะครับเนี่ยหัวน็อตเดิมๆหมดเลย นะครับโครงสร้างเดิมนะครับเบ้าโช้คเดิมๆนะครับหัวน็อตฝากระโปรงนะครับเนี่ย นะครับเดิมๆหมดเลยทุกจุดตาปั๊มโตโยต้าเดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนมาฝั่งนี้นะตาปั๊มโตโยต้านี่นะครับฝากระโปรงเดิมแท้ นะครับแผงกันความร้อนอะไรต่างๆติดอยู่ครบถ้วนหมดเลยสติ๊กเกอร์ครบหมดเลยนะครับสำหรับใครนะฮะที่สนใจนะครับจะหา Vios สักคันไว้ใช้งานผมแนะนำนะผมแนะนำเป็นอย่างยิ่งนะครับคันนี้ไมล์น้อยสุดแล้วนะครับแล้วราคาเนี่ยก็อยู่ในราคา rate ที่กลางๆนะครับ 365,000 บาทนะครับ 365,000 นะครับไมล์ 97,000 ปี 18 ด้วยนะครับผมมองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนในเรื่องของการใช้งานนะครับตรงนี้ก็ฝากคุณผู้ชมไปด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังหา Vios สักคันหนึ่งแนะนำเลยนะครับโทรมาได้เลยบิวเพชรยนต์บิว Vios มือ2นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับสวัสดีครับ